ครับ ว่าจะมา ร่วมสนทนาธรรมกับหลวงพ่อ
สนทนาถามว่ามาใกล้ๆ
มาใกล้ๆนี่หลวงพ่อ
เอ่อ เมื่อก่อนนี้ผมเคยเข้าใจว่าเอ่อพระพุทธเจ้ามีองค์เดียว แต่พอได้ศึกษาเรียนรู้แล้วถึงได้ทราบว่าพระพุทธเจ้านั้นมีหลายพระองค์ อันนี้ใช่ไหมครับ
พระพุทธเจ้ามีหลายพระองค์เหมือนกับ เหมือนกับนายกก็มีหลายคนมาแล้วในประเทศไทย
อ๋อครับผม
อันนี้หมดวาระใช่ไหม
ครับผม
นายกก็ออกไป นายกคนใหม่ก็เกิดขึ้นมา
อ๋อครับ
พระเจ้าเนี่ยก็เป็นเหมือนนายก
ครับ
ที่ ที่ที่ตรัสรู้แล้วก็เอาความรู้ที่เขามีอยู่แล้วมาเป่าประกาศใช่ไหม
ครับผม
พอเป่าประกาศเสร็จปั๊บมันถึงเวลาเช่นชุกนี้ห้า ห้าพันปี
ครับ
ศาสนาพุทธก็หายไปแล้วก็รอไปจนกระทั่งองค์หน้ามาก็จะเป็นพระศรีอริยเมตไตรเออ
อืม
ก็กลายเป็นพระเจ้ามีหลายพระองค์ใช่ไหม
อ๋อครับผม
มีมากมายมาตั้งแต่อดีตมากมายนับไม่ถ้วนและจะมีต่อไปอีกมากมายนับไม่ถ้วน
อ๋อ
คำถามต่อไป
แล้ว พระพุทธเจ้า เอ่อกับพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยต่างกันอย่างไร
พระพุทธเจ้าคือตรัสรู้แล้วเผยแผ่แล้วมีคนติดตามเยอะสอนคนมากมายได้หมด พระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยนะตรัสรู้แล้วบรรลุแล้ว ไม่ค่อยได้สอนคนคนไม่ค่อยจะเชื่อเท่าไหร่
อ๋อ
บรรลุได้ด้วยตนเอง
อ๋อครับ
เข้าใจป่ะอันนี้คือมา พระปัจเจกพุทธเจ้าก็คือ ตรัสรู้ได้ด้วยตนเอง
ครับ
แต่ไม่มีเวไนยนายสัตว์หมายความว่าไม่มีบริวารสาวก ไปตัวลำพังคนเดียวแต่ว่ารู้ธรรมะทุกอย่างด้วยตัวของตนเอง
ครับ
ไม่ได้ประกาศศาสนาประกาศแล้วก็ไม่มีคนฟังเท่าไหร่
อืม
เออ
ครับ
เพราะไม่เหมือนกับพระพุทธเจ้า
อืม
ที่แบบว่าบำเพ็ญบารมีมามันจะมีสาวกตามมามากมาย
อ๋อครับ
ต่อไปคำถาม
อืม เจ้าเอ่อเจ้าชายสิทธัตถะราชกุมารเนี่ยเกิดขึ้นแล้วเอ่อเดินได้เจ็ดก้าวแล้วมีดอกบัวรองรับเจ็ดดอกนี้ใช่ไหมครับ
คืองี้นะ เธอเคยเห็นปาฏิหาริย์อะไรป่ะ
นั่นแหละครับผมหมายถึงว่าเป็นปาฏิหาริย์ใช่ไหมครับ
คืองี้นะ พระเจ้าเองก็มีฤทธิ์อยู่แล้ว
ครับ
แต่บางทีเหมือนบางคนก็ เขาก็จะลอยได้แต่ที่ลอยได้บางคนอาจจะมองไม่เห็น อาจจะมีเทวดาแต่ละองค์เนี่ย จูงแขนสองข้าง เช่นพระพรหมบ้างพระอินทร์บ้างจูงแขนใช่ไหมเธอเห็นหรือเปล่าว่า เคยเห็นใน พระธาตุอินแขวนนะป่ะ ที่นะหินก้อนหนึ่งอ่ะ
อยู่ตรงหน้าผาใช่ไหม
หินก้อนเนี่ย มันอยู่กับหน้าผากไอ้หน้าหน้าผาใช่ไหม
หน้าผาครับ
อ่า
อยู่นิดเดียวสัมผัสอยู่นิดเดียว
ไม่สัมผัสด้วยเอาเอาเอาเชือกเนี่ยลอดได้นะ
อ๋อ
อ่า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 
เอาเชือกเนี่ยลอดได้นะ
อ๋อครับ
แต่อยู่เงี้ย แต่ไม่ร่วงเว้ย
อ๋อ น่าน่าน่าจะเคยเห็นแบบ
มันไม่ร่วงอ่ะ
ใช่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 
แผ่นดินสะเทือนก็ไม่ร่วง
อืม
ถ้าถ้าดูไกลๆเนี่ย
ฟ้าผ่าก็ไม่ร่วง
ครับถ้าดูไกลๆเหมือนเหมือนว่าติดแต่ถ้าไปดูใกล้ๆจะเห็นเป็นช่องลม
มีช่องลมเอาเอาเชือกนี่นะไปไปไปลอดมาได้เลย
อ่า ครับ
อ๋อครับ
คำถามว่าทำไมหินก้อนเนี้ยมันตั้งอยู่ได้
อืม
เพราะมันพลังงานชนิดหนึ่งที่มนุษย์มองไม่เห็นพระอินทร์อาจจะแบบว่า <laughs> เขาเรียกอะไรวะพลังแม่เหล็กตืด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 ดึงไว้ตลอด
ได้ไว้
อ๋อครับ
คราวนี้พระพุทธเจ้าเนี่ยปกติต้องเป็นเด็กที่แบบว่างองแงกงองแงกใช่ไหม
ครับ
อาจจะมีพลังอะไรก็ไม่รู้ที่ ผู้ง่ายที่เรามองไม่เห็นเขาก็ดึงจับมือพระพุทธเจ้าหรือว่าจับตัวประคองใช่ไหม
เหมือนเดิน
แต่เรามองไม่เห็นเขาก็เดินได้ปับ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 
อ๋อ ครับ
พลังงานวิเศษอะเหมือนกับ เหมือนกับเขา เขารีโมทอะ ใช่ป่ะ
อืม
เครื่องจักรมันก็ทำงานได้
ครับ
เช่นเครื่องแบ็คโฮใช่ไหม
ครับ
อืม
ไม่มีคนขับเว้ย
แต่ใช้ตัว control อยู่ข้างใกล้
แต่ control อยู่ข้างหลังใช่ไหม
อ๋อ ครับ
ตามนี้
ครับผม
มีคำถามอะไรอีก
เอ่อที่ที่ผมศึกษาเรียนรู้มาเนี่ยเอ่อปาฏิหาริย์ที่พูดถึงว่าดอกบัวเจ็ดดอกครับ ที่ผมได้รู้มาเนี่ย <coughs> มันหมายถึง ทางเจ็ดทาง ทาง ทางนั้นก็อยู่ในกายสังขารของมนุษย์นะครับ ซึ่ง
ฐานเจ็ดฐาน
ทางเป็นทางอะครับ
ทาน
เป็นทาง
ๆทางครับ
ฌานอ่า
เป็นทางทางเข้าทางออก
ทางครับผมว่าทางเข้าทางออกทางเดินอะไรเงี้ย
อ่าอ่าทาง
ทาง
ครับ ครูบาอาจารย์ท่านสอนว่า ดอกบัว หกดอกเป็นทางแห่งการเวียนว่ายตายเกิด แล้วก็ ดอกที่เจ็ดเนี่ยหมายถึงทางหลุดพ้นทางสู่แดนนิพพาน ทีนี้มันมีความหมายอยู่ว่าดอกบัวดอกที่หนึ่ง หมายถึงบุคคลที่เกิดมาแล้วสร้างกรรมทางตา เวลาตายไปแล้ววิญญาณก็จะออกทางตา คนเรามักจะยึดติดว่าเอ่อคนที่ตายแล้วลืมตาเนี่ยมักจะเป็นคนที่ห่วง แต่ความเป็นจริงแล้วไม่ว่าจะตายในลักษณะไหนมันก็ ห่วงเหมือนกัน ครับเพราะฉะนั้นการที่คนตายแล้วลืมตาก็คือวิญญาณออกทางตา เมื่อใช้เวรใช้กรรมเสร็จก็จะเกิดมาเป็นสัตว์ประเภทที่มีประสาทตาที่ว่องไวอย่างเช่นนกเป็นต้นนะครับ ดอกบัวดอกที่สองหมายถึงบุคคลที่เกิดมาแล้วชอบสร้างกรรมทางหู บุคคลนี้ ฟังสิ่งที่ไม่ดีครับชอบฟังแต่สิ่งที่ไม่ดีด่าเขาด่ากันนินทากันอย่างนี้ เมื่อตายไปแล้ววิญญาณก็จะออกทางหูโดยจะสังเกตจะเป็น น้ำหนองออกทางหูอย่างนี้ครับ เมื่อลงไปใช้กรรมในนรกเสร็จก็จะเกิดมาเป็นสัตว์ประเภทช้างม้างัวควายที่จะมีประสาทหูที่ที่ดี ดอกบัวดอกที่สามหมายถึงบุคคลที่เกิดมาแล้วชอบสร้างกรรมทางจมูก คือชอบดมแต่สิ่งที่ไม่ดี เมื่อตายไปแล้ววิญญาณก็จะใช้กรรมในนรกเมื่อเสร็จแล้วก็จะเกิดมาเป็นสัตว์ประเภทมดแมลงต่างๆซึ่งจะมีประสาททางจมูก เมื่อคนเราเนี่ย บางส่วนที่เคยเข้าไปในป่านะครับไปปลดทุกข์นะครับ ทีแรกเข้าไปจะไม่มีอะไรแต่พอ ปลดทุกข์เสร็จแล้วจะมีแมลงหวี่แมลงวันอย่างเงี้ยครับ หรือสถานที่ใดที่ ไม่มีมด แต่ถ้าเอาน้ำตาลไปเทไว้ไม่นานก็จะมีมดอย่างนี้เป็นต้น ดอกบัว ดอกที่สี่ก็คือบุคคลที่เกิดมาแล้วชอบทั้งสร้างกรรมทางปาก คือบุคคลนี้เมื่อตายไปแล้ววิญญาณก็จะออกทางปาก เมื่อเขาตายไปก็จะอ้าปาก คนทั่วไปก็จะคิดว่า คนนี้เขาอยากกินนั่นอยากกินนี่แต่ความเป็นจริงแล้วเขาวิญญาณเขาออกทางนั้น เมื่อไปใช้เวรใช้กรรมในนรกเสร็จก็จะเกิดมาเป็นสัตว์ประเภท กุ้งหอยปูปลาเป็นสัตว์น้ำครับ ส่วน ดอกบัวดอกที่ห้าก็คือบุคคลที่เกิดมาแล้ว บาปก็ไม่ทำบุญก็ไม่ทำ คนประเภทนี้เมื่อตายไปแล้ววิญญาณจะออกทางสะดือ เมื่อลงไปใช้กรรมในนรกเสร็จก็จะเกิดมาเป็นบุคคลประเภท หาเช้ากินค่ำเป็นคนทุกข์ยากเป็นคนลำบาก ส่วนดอกบัวดอกที่หกนั้นคนเราเกิดมาแล้วถือศีลปฏิบัติธรรมให้ทาน บุคคลนี้เมื่อตายไปแล้ววิญญาณจะออกทางกระหม่อม เมื่อ วิญญาณออกทางกระหม่อมก็จะพุ่งสู่แดนสวรรค์เพื่อเสวยผลบุญตาม กำลังบุญกุศลครับ ส่วน ดอกบัวดอกสุดท้ายนั้น เป็น มันเป็นสิ่งที่ พระพุทธเจ้า ค้นพบแล้ว แล้วก็เป็นสิ่งที่พระผู้ปฏิบัติหรือผู้ปฏิบัติทั้งหลายเนี่ยตามหาอยู่ ครับ ประมาณนี้
ตำรานี่มาจากไหน
เป็นยุคของ พระศรีอานครับ
ฟังให้ดีนะ อันเนี้ย มันจะเป็นความเชื่ออะไรก็เชื่อไป
ครับผม
แต่ว่ายังไม่มีสาระมากมาย
ครับผม
สาระมากมายคือปัจจุบันนี้
ครับผม
มีโลภมีโกรธมีหลง
ครับ
จะตายท่าไหนก็ตามไปอยู่ในอบายภูมิ
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจ ว่าจะตายท่าไหนจมน้ำตายคอกไฟตายนอนหลับตายอะไรตายตายตายพวกเนี้ย
ครับ ครับ
ถ้าตายไปพร้อมกับกิเลสเนี่ยฟังให้ดีนะ
ครับผม
ตายไปเพราะความโกรธเนี่ยนะทำความโกรธไว้เยอะแยะ
ครับ
ตายไปเป็นนรก
ครับ
ตายเพราะความโลภใช่ไหมอุปนิสัยมีแต่ความโลภตายไปเป็นเปรตเป็นอสุรกาย
ครับ ครับ
ตายเพราะความหลงมัวเมาสนุกสนานเพลิดเพลินอย่างนี้อย่างนี้ตายไปหลงเพ้อนี่กลายเป็นสัตว์เดรัจฉาน
ครับ
ตายท่าไหนเหมือนกัน
ครับผม
คือบางองค์นี่ก็ไปถูกพันคอตายก็มีไฟคอกตายก็มีตกภูเขาตายก็มีการตายนั้นน่ะไม่ได้เป็นนิมิตหมายอะไร
ครับผม
แต่กิเลสที่ อยู่กับการมีชีวิตและก่อนตายมีอะไรบ้าง
ครับผม
เพราะเรื่องอย่างอื่นเนี่ยไม่ต้องสนใจหรอกถ้าตาย
ครับผม
เข้าใจไหม
ครับ
สนใจว่าขณะมีชีวิตอยู่เนี่ยทำกรรมอะไรไว้ มันจะบอกได้เลยว่าจะไปที่ไหน
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าเราเนี่ย มีที่ไปอันที่หนึ่ง สัตว์นรก เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน
ครับ
มนุษย์เทวดา
ครับ
และพรหมและก็พระนิพพาน
ครับ
พระนิพพานไปได้เพราะว่าไม่มีกิเลส
ครับ
พรหมไปได้เพราะว่าทำกรรมฐาน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกรรมฐานสมถกรรมฐานที่มีรูปฌานหรืออรูปฌาน คนที่เกรงกลัวต่อบาปละอายต่อบาปรักษาศีลทำทานเรียกว่าไหว้พระสวดมนต์ตามปกติ
ครับ
ไปเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์หกชั้นชั้นใดชั้นหนึ่ง
ครับ
คนที่มีศีลห้าคนที่ทำบาปบ้างทำบุญบ้างแต่ว่าไม่หนักหนาสาหัสสากัน ก็จะเป็นมนุษย์
ครับ
ที่ไปของมนุษย์เนี่ยที่อยู่บนโลกใบนี้ที่จะไปเนี่ยดูจากอุปนิสัยและก็ดูจากกิเลสที่ทำ
ครับ
โลภโกรธหลงไปอบายภูมิแน่นอน เพราะนั้น เราก็ต้องถามตัวเองว่าเราอยากไปที่ไหนล่ะ
อืมครับ
ถ้าเราอยากจะไปพระนิพพานเราก็ ไปด้วยวิปัสสนากรรมฐาน
อืมครับ
ไม่โลภไม่โกรธไม่หลง
ครับ
ก็จะไปได้ไอ้ไอ้ตายท่าไหนอย่าไปสนใจมันเลย
ครับ
เข้าใจไหม อ่ามีคำถามอะไรอีก
คือพระรัตนตรัย เอ่อเขาพูดกันว่าเป็นแก้ววิเศษสามประการ ก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ใช่
เอ่อ ส่วนที่ผมเอ่อได้ศึกษาเรียนรู้มานั้น พระรัตนตรัยเป็นความหมายของผู้บำเพ็ญธรรม ซึ่ง เอ่อเป็นของวิเศษที่จะนำสู่แดนพระนิพพาน เอ่ออย่างเช่น ในยุคของ เอ่ออันนี้ยุคของพระพุทธทีปังกรเนี่ยมีไหมครับพระพุทธทีปังกรพุทธเจ้า
มีหมดเลยพระพุทธเจ้าเยอะแยะชื่อโหไม่รู้กี่ล้านองค์
อันนี้อันนี้ก็เริ่มจากผมก็เรียนรู้มา เล็กน้อยอะครับ อันนี้เป็นของยุคของพระพุทธทีบังกรพุทธเจ้า ในยุคนั้นน่ะ ท่านจะ ใช้ฝ่ามือ หนึ่งฝ่ามือ แล้วก็ใช้คาถาก็คือเป็นอมิตรพุทธ
ไม่มี
เอ่ออย่างเงี้ยครับหลวงพ่อคือ ฝ่ามือเนี่ยหงายขึ้นอย่างเงี้ยท่านเปรียบเสมือนใบบัว ใน
อันนั้นเป็นอันนั้นเป็นมหายาน
ครับผม
แต่งออกไปให้มันดูแบบพิสดาร
ใช่ครับ
แต่เอาจริงๆเนี่ยพระพุทธเจ้าทุกองค์เหมือนกันหมด
เหมือนกันครับ
คือฟังให้ดี
ครับ
พระพุทธเจ้าเหมือนกันหมดก็คือจะต้องมีศีลสมาธิปัญญา
ครับผม
จะต้องมีธรรมะที่พ้นจากการ ออกเวียนว่ายตายเกิดก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตา
ครับผม
พระเจ้าทุกองค์ไม่มีเอาฤทธิ์ไปดึงคนนั้นเข้าตรงนี้ไม่มี มีแต่สอนมีแต่บอกปั๊บปั๊บปั๊บ
ครับผม
สอนบอกเสร็จแล้วไปทำเอง
ครับผม
ใครทำได้ผ่านใครทำไม่ได้เวียนว่ายตายเกิดอีก
ครับผม
เพราะอย่าไปพึ่งใครถ้าบอกว่าเป็นผู้เจ้าที่จะมาอุ้มเราไปไม่เชื่อ
ครับผม
ถ้าอุ้มเราก็ไม่ควรจะมาส่งเรามาที่นี่
ครับผม
เขาควรจะเก็บเราตั้งแต่ต้นใช่ไหม <laughs> โคตรทรมานเลยส่งเรามาที่นี่ได้ไงไม่เอา
ครับผม ครับ
มีอย่างเดียว มี มีอย่างเดียวมีความโลภความโกรธความหลงหรือเปล่า
ครับผม
มีเอาเอาให้ออกให้หมด
ครับ
เข้าใจเปล่า
ครับผม
พระเจ้าดีหมดแหละแต่ว่าไม่เชื่อหรอกเพราะว่าอุ้มเราไม่ได้ถ้าอุ้มเราได้ต้องอุ้มเราไปเดี๋ยวนี้เลยสิ
ครับผม
เรามานั่งทรมานอยู่เงี้ยพระเจ้ามีแต่บอกชี้ทางว่าเธอต้องฆ่ากิเลสด้วยตัวเธอเอง
ครับผม
เพราะนั้นก็จึงอะไรเป็นกิเลสก็คือความโลภความโกรธความหลงอวิชชาเป็นกิเลส
ครับผม
พอเราไปยึดมั่นถือมั่นเราก็พยายามใช้ปัญญาเสร็จแล้วก็ตัดออกจบ
ครับผม
อย่าไปเรียนวิชาอื่นเลยเพราะมันสามารถเขียนไปได้ทั่วจักรวาลลงไปใต้น้ำบาดาล
ผม อ๋อ ครับผม
ขึ้นไปบนสวรรค์ทะลุดินทะลุฟ้ามั่วไปหมด
ครับ
มีแต่กิเลสที่อยู่ในใจเราเท่านั้นเอง
ครับผม
อย่างอื่นไม่ต้องไปหา
ผมขอ
ทุกวันนี้ยังหลงอยู่เปล่าหลงเชื่อนู่นเชื่อนี่ มัน
คือยอมรับครับเมื่อก่อนนั้นน่ะผมหลงครับ การการที่จะไป สถานธรรมเนี่ยเพื่อปฏิบัติธรรมในแต่ละครั้งในยุคนั้นปีสี่สองก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายพระองค์ลงมาสอนธรรมะแต่ทีนี้หลังจากนั้นก็มีพระรูปหนึ่งท่านบอกว่าที่ท่านมาเนี่ย ไม่ได้มาเพื่อให้เราหลงแล้วมาปฏิบัติธรรม หลังจากนั้นผมก็ไม่สนใจอีกเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาหรือไม่มา ทีนี้มีหลังจากนั้นพอผมก็มานั่งนั่งพอเวลาพักผมก็นั่งอยู่ข้างล่างปกติ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ลงมา แต่ผมก็ไม่สนใจมีคนมาลงมาเรียกหลายครั้งผมก็ไม่สนใจจน อาวุโส ที่เขาเป็นผู้ใหญ่นะ เขาก็มาตาม ก็เลยขึ้นไป ไปไปปกติ ก็หลังจากนั้นก็คือผมก็เหมือนกับว่าผมก็ไม่ได้สนใจครับในการปฏิบัติธรรมในการ ว่าจะต้องมีศักดิ์สิทธิ์ถึงจะไป อย่างเงี้ยไม่ใช่แล้วสิ่งที่ผมต้องการสื่อก็หมายถึงว่าเอ่ออย่างน้อยๆมันก็ยังเอ่อ มันยังยังไงยังคลาย เหมือนกับบางคนยังสงสัยอะไรอยู่อย่างเงี้ยก็อาจจะมีส่วน อย่างเช่นพระพุทธเจ้า ในในยุคของท่านน่ะ ท่านก็ใช้การพนมมือเป็นดอกบัวตูม แล้วก็ สัมมาอรหันต์นั่นคือสิ่งคำคำสอนของท่านซึ่ง ใช่ครับหลวงพ่อพูดถูกแต่ว่า ใน หนังเรื่องหนึ่ง ที่ที่น่าจะราม พระรามหรือไงเนี่ย ท่านบอกว่า ถึงแม้จะเป็นตีเทพลงมาเกิดเพื่อที่จะช่วยเหลือเหล่าเวไนยแต่ก็ต้องมีครูบาอาจารย์ นะจึงจึงจะสำเร็จผลได้ แล้ว เมื่อมีครูบาอาจารย์แล้วเนี่ยท่านก็ต้องมีเทพของท่านเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านจะต้อง สวดท่องก็คือราม คำว่ารามอย่างเงี้ยก็จะมีอานุภาพมีพลัง
ไม่มีอ่ะรามก็แบบว่าเหมือนกับพ่อจ๋าแม่จ๋าเท่านั้นเอง
ครับใช่ครับ
แต่สุดท้ายเราก็ต้องไปทำมาหากินด้วยตัวเราเอง
ใช่ครับ
เข้าใจเปล่า
ครับ
ลบไปออกสมองให้หมดอย่าไปอ่านอย่าไปฟังอะไรมากมายเลย
ครับ
ที่มีเทพมีชาติเพราะว่าเราเนี่ยมีเรื่องที่เดือดร้อนที่เรามองไม่เห็นแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้เราหน่อยนึง
ครับผม ครับผม
เช่นตอนนี้เราจนตอนนี้เราเจ็บตอนนี้เนี่ยเราไม่มีเงิน
ครับ
ตอนนี้เราเป็นหนี้เป็นสินใช่ไหม
ครับผม
เฮ้ยถ้ามีอะไรแบบว่าที่คอยที่จะช่วยเหลือแนะนำได้เราพร้อมเสร็จพอเราไม่มีปัญหานี้แล้วเราต้องเอากิเลสออกในตัวเราอย่างเดียวเข้าใจเปล่า
ครับผม ครับผม
อย่าไปสนใจอ่านมามากมายไม่มีประโยชน์ฟังมาทั้งจักรวาลก็มีประโยชน์ใบไม้ในกำมือมีแค่นั้นเองทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค
ครับผม
เข้าใจเปล่าไอ้ลัทธิอื่นๆนี่มันเยอะแยะไปหมดเนี่ย
ถ้าพูดถึงลัทธิเนี่ยเอ่อ ลำแขนเราเปรียบเสมือนต้นไม้
เสียเวลาไม่ต้องไปพูดถึงเลยตัดออกไปจากหัวเลย
ครับผม
ไม่ต้องไปทำอะไรทั้งสิ้นไปดูตัวเองว่าตอนนี้กายสติในกายสติในเวทนาสติในจิตสติในธรรมพิจารณาเข้าไปแล้วจนกระทั่งไม่โลภไม่โกรธไม่หลงไม่ยึดติดคลายออกจบ
ครับ ครับผม
ทิ้งไปที่หัวทั้งหมดเลยข้อสงสัยอ่ะที่อ่านมาเนี่ยไปเผาให้หมดเลยนะ
คือ ไม่ไม่ได้อ่านครับเป็น
ไปฟังมาก็เหมือนกันคิดเองก็เหมือนกันไม่เอาเพราะมันลกสมอง
เอ่อผมศึกษาในสถาน
ไม่เอาศึกษามาผิดหมดเลย
สถานธรรมอะครับ
ดอกบัวกี่ดอกจะร้อยดอกก็ช่างมันไม่มีประโยชน์ถ้าเรายังมีกิเลสอยู่
เอ่อ
เข้าใจยัง
ครับเข้าใจแล้วครับ
อย่าสงสัยและอย่าพยายามหาคำตอบพวกนี้ไม่มีคำตอบอยู่ในตัวเรา
ครับ
มีเนี่ยเขาเรียกวิจิกิจฉามีลังเลสงสัยอยู่เป็นกิเลส
ครับผม
แล้วเราไม่เอากิเลสออกจากในตัว แล้วมันจะไปไหนไม่ได้เดี๋ยวมันจะคลั่งมันจะบ้า
ครับ ครับผม
ไอ้พวกเรียนหนังสือมากๆนี่มันบ้านะ
ครับใช่ครับ
เพราะมันสงสัยไง
ครับ
เฮ้ยท่านนี้พูดไม่ตรงกันนี้เฮ้ยหนังสือเล่มนี้แบบนี้เฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้กูก็ตายเดี๋ยวมัน
พยายาม พยายามไปค้นคว้าหาเรื่อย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 
แล้วจะหาคำตอบจากที่ไหน ไม่มีสภาพพระเจ้าสรุปมาแล้วมรรคมีองค์แปดศีลสมาธิปัญญาสุดท้ายก็เอากิเลสออกคือสักยะทิฏฐิตอนเช้าเทศไปแล้ว
อ๋อที่ผมเคยดูในคลิปอะครับก็จะมีเอ่อ เอ่อท่านหนึ่งที่ที่พูดถึงเอ่อที่บ้านท่านมีสถานธรรมแล้ว เทวดาคือท่านก็สนับสนุนอันนั้นคือผมก็มาจากตรงนั้นเหมือนกันครับ
เข้าใจเปล่า
ครับผม
ว่าตอนนี้ถ้าเธอศึกษาธรรมแล้วมันมีอย่างเดียวเท่านั้นเอง
ครับ
กิเลสที่อยู่ในตัวอย่างอื่นไม่ต้องสนใจ
ครับผม
แต่ถ้ายังอ่อนแออยู่เนี่ยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็จะมาบอกว่าอย่าเป็นคนเลวอย่าเป็นคนนี่นะหลงทาง
ครับ ครับ
อย่าอย่ามัวเมาอย่าแบบว่าเสียเวลาพยายามบำเพ็ญเพียรรักษาศีลเจริญภาวนาแค่นั้นเอง
ครับ ครับผม
อันเนี้ยมันจะออกแนวแบบว่าฟุ้งแล้ว
<laughs>
เข้าใจเปล่าพอรู้มากอ่านมากไงไม่ไม่กู
ครับผม
ไม่ มันข้อมูลมัน error มันตีกันเว้ยแล้วมันเอาธรรมะรุ่นอะไรวะ มันมีแบบว่ามหายาน แล้วก็สมัย สมัย สมัยที่เขา
หลายหลายหลายนิกายมารวมกันเหรอหลวงพ่อ
แบบว่า ใช่เนี่ยมันต่างคนต่างเขียนแล้วเดี๋ยวเอาของ
ใช่แล้วมันก็มาตีกัน
เอาของพาราตะมาใส่เข้าไปอีก
แล้วมันก็มาตีกัน
เจ้าแม่อมิตรพุทธอีกกูงงตายเลยมัน นึกภาพหรือเปล่า
ครับครับครับ
ถ้าเรามีปัญญาขนาดนี้คือโลภโกรธหลง เป็นปัญหาใหญ่เอาออกให้หมด
ครับ ครับผม
ที่เอาออกไม่ได้เพราะว่าเรายึดมั่นถือมั่นในตัวตน
ครับผม
แค่นี้เองถ้าอยากจะปฏิบัติให้พ้นทุกข์นี่นะไม่มีตัวไม่มีตนไม่โลภไม่โกรธไม่หลงจบ
ครับผม
เข้าใจยัง
ครับเข้าใจครับ
ขอแนะนำให้ทิ้งไปไม่งั้นเดี๋ยวบ้านะ
<laughs>
บ้าจริง
ครับ <laughs>
พอนั่งตั้งแต่นั่งฟังมาเนี่ยแบบโอ้ไปเยอะเลยนะ
มันจะมันจะไปไกลแล้วไงเดี๋ยวมันไปจักรวาลแล้วไง
อืม
แล้วมันก็จะมีเทพองค์นั้นมาบอกอย่างงู้อย่างนี้โอ้มันตายเลยเว้ย ไม่ได้นะเข้าใจเปล่า
ครับผม
ทิ้งไปเลย
ครับ
ถ้าเธอแบบว่ามุ่งจะพระนิพพานนะ สุญญตาไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ครับ
สมมุติทั้งหมดเข้าใจยัง
ครับผม
แต่ว่าเรายังแก่ไม่ได้เพราะว่าเรายังมีภาระก็พยายามที่จะทำความดีแล้วก็ตัดกรรมไปให้หมดแล้วสุดท้ายเราก็จะต้องบำเพ็ญไปเพื่อการพ้นทุกข์
อืมครับผม
ตามนี้นะอย่าไปพูดกับคนอื่นนะเขาจับไปส่งโรงพยาบาลเลยจะบอกให้
ครับผม ก็คือมามาครั้งนี้ผมก็อยากจะเอ่อสื่อถึงเจ้ากรรมนายเวรของผมด้วยครับว่า
อ่าได้อย่างนั้นแต่ว่า
เอ่อ
อย่าลังเลสงสัยมากอย่าเขาเรียกว่าสงสัยทุกเรื่อง
ครับผม
เฮ้ยมันไม่ตรงกับที่กูอ่านนี่ว่าแล้วคนนี้พูดไม่ใช่นี่ว่าแล้วตรงอะไร เราจะบ้าซะก่อน
ครับผม
เข้าใจยัง
ครับผม
เออนั่นแหละหลวงพ่อเคยเป็นแบบนี้แหละไม่อ่านมากไงไม่รู้มากเลยไอ้นี่เฮ้ยมันเอาอะไรทางไหนวะ
ครับผม
ย่อนิดเดียวคือ โลภโกรธหลง
ครับ
ฆ่าให้ได้ด้วยทำให้เรานี้ ไม่มีตัวไม่มีตนสาเหตุที่ไม่มีตัวไม่มีตนเพราะมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเข้าใจยัง
ครับผม ครับ
ตามนี้
ครับก็เอ่ออยากให้เอ่อท่าน หมายถึงว่ายืนยันว่าครับเอ่อผมกำหนดว่าสิ้นปี จะลาออกจากงานเพื่อที่จะมาสื่อสื่อกรรมแล้วก็อาจจะชดใช้ให้เขา
ก็รอให้มันถึงนั่นก่อนครับ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้
อ่าก็ค่อยมาพร้อมก็มาตามนี้
สะดวกตอนนั้นก็คือมีเวลาแล้วค่อยมา
ทำใจให้มันสบายไม่เดี๋ยวเครียดเดี๋ยวจะบ้าซะก่อน
ครับผม
แล้วมันจะมาไม่ได้เข้าใจเปล่า
ครับผม
ตามนี้ หลวงพ่อเข้าใจหลวงพ่อเคยเป็นไงไม่ง อยู่ในหัวเราใครก็ตอบไม่ได้กูจะทำไงดีวะ
ครับ
นี่เมื่อก่อนนะโอ้โหไปหมดเลยเจ้าเจ้าเจ้าเทพเธอไปหมดเลยเพราะอยากได้คำตอบไงไปลุยไฟมาด้วยขอโทษไม่ใช่กระจอก
อ๋อ
นี่ มันลุยกูก็ลุย
อืม
เขาก็เป็นความศรัทธาไงแต่มันไม่ไปถึงปัญญา
อืม
ถ้าไปถึงปัญญานะเราไม่ปฏิเสธหรอกแต่เรารู้ว่าจะใช้อะไรแค่ไหน
ครับ
ของทุกอย่างเนี่ยมันมีประโยชน์แต่ว่าอย่าใช้ผิด ผิดอะไรว่าผิดเงื่อนไข
อืม
เราไปพระนิพพานของพวกนี้เป็นของส่งเสริมให้เราแบบว่าชีวิตไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคใช่ไหม
ครับผม
เรานี่สามารถที่จะทำคุณงามความดีได้แล้วก็ไม่ไม่ไม่เจอสิ่งเลวร้ายเราก็อาศัยไปก่อนเด่นเหมือนเรามีเพื่อนที่มีรถเก๋ง
ครับผม
ใช่ป่ะเราจะเดินไปทำไมแล้วก็ขึ้นรถไปเด้ใช่ป่ะเพื่อนไปส่งหน่อยเด้เพื่อนก็ไปส่ง
ครับ ครับผม
เราไม่ต้องเดินและสบายเร็วด้วย
ครับผม
ปลอดภัยไม่ใช่ไปเดินเองไม่ได้เราต้องฉลาดหน่อยและใช้เทพให้เป็นประโยชน์
<laughs>
นึกว่าหรือเปล่า
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูอีกแล้วเหรอ
<laughs>
เอาพูดความจริง
ครับ
เขาจะใช้เปล่าเราต้องใช้เป็นประโยชน์เด้
ครับผม
เอ้ยเราจะไป แล้วเขาก็เข้าใจว่าเราจะขึ้นที่สูงเขาก็โอเค
อ๋อ
เขาก็ถือเขาส่งเราไง
ครับ
ไม่ใช่เราไปใช้เขาแล้วเราไปต่ำมันไม่เอา
อืม
ใช้เขาไปแล้วเราก็ไปสูงไง
ครับผม
เข้าใจยัง
ครับ
ตามนี้แม้พระเจ้ายังมีพระแม่ธรณีไปบีบมวยโหม
อืม
พระเจ้ายังมีอะไรอ่ะมีพระอินทร์มาดีดพิณตั้งแตงตั้งแตงใช่ป่ะยังมีพญานาคมาขดอะไรต่างๆยังมีพระพรหม
ครับ อืม ครับ
ที่แบบว่ามาอาราธนาขอให้แสดงธรรม
ครับ
หาเป็นเทพเหมือนกันแต่ว่าใช้เป็นประโยชน์
อืม
เข้าใจยังไม่ใช่เป็นแบบว่าโอ้ my god <laughs> คือแม่งมีอะไรก็ พาเราไปด้วยเขาไม่พาเราไปหรอก
ครับ
ถ้าเขาพาเราไปได้เขาไม่ควรจะมาปล่อยเราไปทิ้งที่นี่แต่เขาแนะนำเราได้ว่าเอ้ยอย่าทำอย่างนั้นเฮ้ยเดินอย่างนี้เขาอาจจะปัดอะไรนิดๆหน่อยๆได้แล้วบอกอย่า
ครับ
แล้วส่วนใหญ่เขาจะเตือนว่าอย่าประมาทนะ
ครับ
อย่าเป็นคนหลงทางนี่แหละเทพเขามีหน้าที่เตือนเรา
ครับ
เป็นพี่เลี้ยงอ่ะแต่เราต้องขึ้นชกเองเข้าใจป่ะ
อ๋อ ครับผม
ไม่ใช่พี่เลี้ยงไปชกให้เราไม่มี
<chuckles>
แล้วพี่เลี้ยงมันก็ให้เข็มขัดเราไม่ได้
ครับ
แต่พี่เลี้ยงแบบว่า ดีดนวด สู้สู้สู้ ใช่ป่ะอย่าท้ออย่าถอย
ครับผม ครับ
เนี่ยเขาเป็นพี่เลี้ยงเข้าใจเปล่าตามนี้
อ๋อ ครับผม
บ๊ายบายไปได้
ครับก็ขอยา ยาหอมด้วยครับแล้วก็
หมดหรือยังว่าแผนกยาหอม
เหลืออยู่หน่อยนึงหลวงพ่อ เหลือน้อยเดียวครับ
เดี๋ยวต้องมาผลิตใหม่ จะคิดมากนะเดี๋ยวบ้านะเขาบอกเข้าใจป่ะ
ครับขอบคุณครับ
ไม่จะไปพระนิพพานได้
ขอน้ำมนต์ด้วยนะครับ
ทำมาไปเอานู่นเลยไปได้ รายต่อไปมาเลยหมดแล้วงานนี้
เดี๋ยวลูกไปเอาที่เหลือให้ไหมครับ
ไม่มีแบบมา เดี๋ยวไอ้พวกนี้ไม่มีกินเลยเดี๋ยวแต่ว่ามันก็เสร็จแล้วนะต้องไอ้พี่ต้องไปบดอีกก็เดี๋ยว